มีอะไรมั่งไม่มีอะไรเลยเหรอรอบนี้คือแบบของน้อยมากเลยนะตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรให้เลยแบบเข็มกลมเข็มกลัดจะไม่มีเลยเหรอมันน่าจะมีบ้างนะโอ้ my god นึกว่าหมดแล้วมีอีกทุกคน ว้าวมันเอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity Fight อีกแล้วนั่นเองฮะโดยในวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูแต่ว่าเราจะมาทำการ Unboxing กล่องที่เราเคย Pre-order ไปแล้วยังไม่ได้เปิดครับโดยทางด้านของตัวแม่ค้าเนี่ยก็ส่งมาให้ผมน่าจะประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะผมก็ไม่ว่างด้วยรวมกับที่ผมลืมด้วยนะก็เลยไม่ได้แกะสักทีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันหน่อยว่าในกล่องนี้จะเป็น skin ของตัวละครอะไรและจะมีอะไรข้างในแถมมาบ้างนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยผมเคยเปิดทางด้านของกล่องโจเซฟไปแล้วนะ skin DM รวมถึงทางด้านของผู้ยังรู้ skin โน skin ไว้เนี่ยใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปย้อนดูในช่อง MOBYDICK ได้เลยนั่นเองฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะหาร้านเติมเกมแล้วก็และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมเติมเกม Identity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืนกระดุมแดงเข้าไวเติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่การ unboxing กันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งกล่องนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แกะเลยนะก็คือร้านส่งมาแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเลยเราจะมาแกะกันแบบสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมมาดูว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะซึ่งน้องๆที่ได้ล็อตเดียวผมเนี่ยเขาแกะกันจนเสร็จจนเล่นกันไปหมดแล้วนะผมก็ยังไม่ได้แกะสักทีครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะผมก็ยังคงเป็นโควิดนะยังไม่หายแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับครับก็ขอขอบคุณน้องๆหลายๆคนนะที่อวยพรว่าขอให้ผมหายไวๆนะผมอันนี้ thank you มากๆเลยนั่นเองครับผม มานี่ สดๆร้อนๆเลยเฮ้ยกล่องมันดูคล้ายๆกับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นเหมือน skin ไว้ป่ะ skin ไว้กล่องเล็กจะคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่า not sure นะ ใครที่แบบไปย้อนดูแล้วบอกผมหน่อยว่าเหมือนไหมผมว่ามันเหมือนนะมันเป็นแบบ แต่ว่ามันก็จะมาในธีมของนักสืบเหมือนเดิมนะครับ เป็น นักสืบอินฟลูเอนนะครับนี่เป็น skin ของข้าวหรือว่าช่างแต่งศพนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างผมยังไม่ได้เปิดเลยนะอ้าวกดทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ เอานะตัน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 เตรน มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยเหรอรอบนี้คือแบบของน้อยมากเลยนะมันไม่มีโมเดลอะไรให้เราเลยเหรอ จะมีทางด้านของซองอะไรสักอย่างหนึ่งซองนะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโค้ดนะครับอ๋อมันมีด้านในอีกนะฮะเดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าของตัวโปสการ์ดนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับที่มันมีปิดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัว serial number หรือว่าตัวโค้ดที่เราจะไปใส่เอา skin limited ในเกมได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน ส่วนอันนี้เป็นซองจดหมายนะครับผม แล้วก็มาเดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรให้เลยแบบเข็มกลมเข็มกลัดจะไม่มีเลยหรอ มันน่าจะมีบ้างนะ นี่มาอยู่ทุกคน มาว่ะ อันนี้เป็นทางด้านของเป็น เหมือนเขาเรียกอะไรอะ standee ใช่ไหมไอ้ที่มันตั้งได้อะ standee หรือ standing เดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกันนะครับผมแกะให้ดูเลยแบบสดๆร้อนๆ ปรับเข้าไป มีอะไรบ้างนะนี่แล้วก็มีรูปเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้พอ ก็จะได้เป็นตัวประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดตั้งมันก็จะอย่างนี้ได้ ได้ไหมกล้องเห็นไหม โอเคกล้องน่าจะเห็นเฮ้ยก็สวยอยู่นะเอาไปแต่งแบบว่าโต๊ะเล่นเกมโต๊ะทำงานอะไรประมาณนี้ก็ได้อยู่นะทุกคน มา ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเข็มกลัดนะครับผมเข็มกลัดต้องมีมาทุกปีอยู่แล้วนะฮะนี่ เป็นประมาณนี้ เป็น COA นะครับผมนี่ก็ เข็มกลัดคือแบบว่าเขาทำมาเยอะมากเลยนะสำหรับเข็มกลัด อันต่อไปครับผมก็ยังคงเป็นเข็มกลัดเหมือนเดิมนี่ เห็นป่ะเห็นป่ะกล้องโฟกัสไหม จุ๊บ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 เอาแกะให้ดูไหมทุกคน ผมกลัวว่าผมแกะแล้วผมจะเอากลับเข้าไปไม่ได้อะดิ มาลองดูลองดูลองดูเฮ้ยน่าจะได้เฮ้ยแต่มันสวยอยู่นะ เข็มกลัดดูดีมีน้ำหนักทุกคน ฝับเข้ามา ฝับเข้ามาเฮ้ยมันหนักมากเลยอ่ะ มันดูแบบมีน้ำหนักแล้วก็ผมไม่แกะจากกระดาษแล้วกันนะผมกลัวทำมันขาดนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนล็อกเก็ตเปิดได้นี่ เห็นไหม แบบล็อกเก็ตเปิดได้แล้วก็เป็นรูปของตัวช่างแต่งศพอยู่ด้านในนะครับ นี่เฮ้ยเก๋ดีว่ะส่วน2อันเนี้ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากๆเลยนะ2ตัวนี้ มันคือ ลูก้านะครับมีลูก้าแล้วก็ทางด้านของตัวช่างแต่งศพส่วนตรงเนี้ย ผู้ชายตัวนี้คือใครอะไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของตัว clown นะครับนี่ เฮ้ยสวยอยู่ clown ไหม น่าจะ clown แหละไม่น่าจะใช้ DM นะครับโอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ภายในนี้จะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวแกะให้ดูนะโอ้ my god นึกว่าหมดแล้วมีอีกทุกคนเฮ้ย ปะโถ ว่าเขาไม่ได้นะ เฮ้ยยังมีอีก ผมนึกว่าหมดไปแล้วโอ้ my god นี่เดี๋ยวให้ดูทีละอันแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นทางด้านของ เกรซหรือว่าพายน้ำใน skin โรสแมรี่ใช่ไหม เป็นตัว standee เหมือนกันนะ ก็คือตัวตั้งๆเหมือนกันครับ เอาไปแต่งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องเล่นเกม ห้องทำงานได้หมดเลยนะ เฮ้ย ผมนึกว่าหมดไปแล้ว เฮ้ย มีอยู่ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ย คือคุณลุงคนเมื่อกี้เลย ทุกคน นี่ ลุงแกคือใครวะ ไม่รู้อะมีใครรู้ไหมเอ้ย มันสะท้อนใช่ไหม มันสะท้อนนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกันนะ นี่ผมแกะมาแล้ว เมื่อกี้มันสะท้อนใช่ไหมครับทุกคน นี่ ประมาณนี้ เฮ้ย สวยอยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดให้ผมเดาสองตัวละครนี้ มันน่าจะเป็นหนึ่งในนี่หรือเปล่า ในโปรเจกต์ของ Identity V ไหม หรือว่าเป็นตัวละครอะไรเนี่ย ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ เฮ้ย เจ๋งดี ตอนแรกผมนึกว่ามันหมดไปแล้วนะ มันยังไม่หมดทุกคน คราวนี้ก็จะเหลือที่ทางด้านของตัวซองนี้ ซองนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ เป็นเหมือนซองจดหมายจากผู้พัฒนาให้อะไรเราหรือเปล่า จะมีอะไรแถมมาหรือไม่นะ นี่แล้วข้างหลังก็เป็นเหมือนแบบตัวสแตมป์นะครับ ด้านหลัง ว้าว มันคือโปสการ์ดหรอ นี่ เป็นทางด้านของตัวนี่เลยครับ ช่างแต่งศพคาวนะ แล้วรูปต่อไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วด้านหลังเป็นทางด้านของ Mercenary ทุกคน ขอดูรายละเอียดเต็มๆนิดนึง มีช่างแต่งศพนะครับผม แล้วก็มี Mercenary นะ รูปต่อไป ดูพร้อมกันเลยนะ อ๋อ นี่เป็นรูปทางด้านของคาว เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ปะใช่ไหม เป็นเหมือน feel นั้นนะ เฮ้ย สวยว่ะ แล้วก็ทางด้านของตัวโปสการ์ดอะเนื้อสัมผัสค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีความแบบเลื่อมๆเหลือบๆด้วยนะ รูปต่อไป นี่เป็นทางด้านของลูก้า แล้วก็จะมีทางด้านของตัวนี่ช่างแต่งศพ เฮ้ย สวยว่ะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม เราสามารถส่งได้แบบจริง ๆ เลยนะเนี่ย เราสามารถเอาโปสการ์ดเนี่ยส่งให้เพื่อน ให้กับคนที่เรารู้จักหรือรู้สึกดีๆ ก็ส่งให้ได้เลยนะ อันนี้คือเจ๋งมากนะ ดีดีดีคราวนี้เรามาดูกันที่ซองที่จะเป็นโค้ดของเราบ้างนะทุกคน นี่จะเป็นซองนี้ ซึ่งซองมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก มันก็จะแบบว่ามีโค้ดด้านหลัง เราต้องเอาทางด้านของพวกเหรียญมาขูดนะครับผม แล้วก็จะได้ทางด้านของตัว number มา แล้วก็ไปใส่ในหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ก็จะได้เป็นทางด้านของตัว skin แหละ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ นี่ก็จะถูกปิดไว้อย่างนี้ นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขูดแป๊บนึงนะ โอเค พอเราขูดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นโค้ดประมาณนี้เลย นี่จะเป็นโค้ดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในหน้าเว็บ และตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในหน้าเว็บไซต์ในการกรอกรหัสเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะ เราจะเลือกเป็นเอเชียนะครับ แล้วก็ใส่รหัสของเราเข้าไป แล้วก็กรอกตัวยืนยันด้านขวามือครับ แล้วก็ continue เลย นี่เขาก็จะมีการเช็คชื่อของเรานะว่าชื่อของเราถูกต้องหรือเปล่านะครับผม จากนั้นเราก็กรอก serial number เข้าไปได้เลยฮะ พอกรอกเรียบร้อยแล้วเราก็กด activate อีกหนึ่งรอบจ้ะ แล้วก็ confirm ครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมหน่อยดีกว่าว่าทางด้านของ skin จะเข้าแล้วจริง ๆ หรือเปล่าฮะ และเมื่อเราเข้าไปอยู่กันในเกมนะครับผม เดี๋ยวเราก็เข้าไปเช็คที่กล่องจดหมาย นี่การแลกเปลี่ยนมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับทางด้านของ skin ม่วงของช่างแต่งศพ แล้วก็ทางด้านของเครื่องประดับสีทองของเขาด้วยนั่นเองนะครับ มาแบบแพ็คคู่สวมใส่ไปเลยจ้า เฮ้ย น่ารักอยู่นะเป็นเหมือน feel แบบนักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่เราจะได้ทางด้านของเครื่องประดับระดับสีทองมาด้วยนะ โอเค คราวนี้เรามาดูทางด้านของ skin กันแบบเต็มๆหน่อยนะ ของช่างแต่งศพครับอ๋อเท่อยู่นะ ก็เป็น feel ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์เลยแหละนะฮะใส่ชุดเสื้อกลาวสีขาวนะ แล้วเสื้อข้างในก็เป็นเสื้อกั๊กมีผูกเนคไทกางเกงเป็นลายสก๊อตสวมใส่รองเท้าหนังนั่นเอง มีเจ้าแมวน้อยเนี่ยเกาะอยู่ที่ไหล่ซ้ายด้วยนะ แล้วก็เครื่องดื่มที่เขาดื่มเนี่ยเหมือนจะใส่ทางด้านของตัวเขาเรียกอะไรแก้วทดลองบีเกอร์หรอหรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แบบชัดๆนะ ส่วนมือขวาเนี่ยก็จะมีทางด้านของอุปกรณ์หรือว่ากระเป๋าของเขาอยู่ที่จะสามารถสร้างโลงศพขึ้นมาได้ครับ ส่วนทางด้านของเครื่องประดับเนี่ยจะเป็นเหมือนโล่อะไรสักอย่างเป็นเหมือนถ้วยรางวัลอะไรหรือเปล่านะครับผม ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูเอฟเฟกต์ภายในเกมกันต่อฮะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ จะได้ให้ทุกคนได้ดูทางด้านของตัวการเคลื่อนไหวแล้วก็ดูเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะสำหรับ skin นี้เฮ้ยสวยอยู่นะ เท่อยู่ครับ นี่ แล้วก็เวลาวางโลงนะครับ นี่เพราะว่าโอ้มีการเปลี่ยนแปลงโลงไปด้วยนะ ดูหรูหราหมาเห่านะนี้นะครับผม แล้วก็เวลาวาดรูปนะครับ นี่ก็ปะปะแปะแปะปะปะแปะแปะเหมือนเดิมอ๋อโอเคอยู่นะ ใช้ได้เลยครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้เนี่ยผมว่าอาจจะต้องตามหาจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีการ pre-order มาแบบเผื่อๆนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะดีดไปพอสมควรเลย เพราะว่ามันหมดช่วงของการ pre-order ไปแล้วด้วยนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ผมก็ยังไม่หายโควิดดีสักเท่าไหร่ครับผม ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ อาจจะหายใจแล้วพักบ่อยๆนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้แล้วกันนะครับ วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ